สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ เราไม่ได้เจอกันนะครับ ซึ่งผมก็ ยังทำนกเหมือนเดิมนะครับ เล่นนกเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาอัดวิดีโอลง YouTube ให้หลาย ๆ ท่านได้ดูนะครับ ก็วันนี้มี พ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่จะมาแบ่งออกนะครับ อยู่ สี่ห้า คู่ นะครับ เพราะว่าผมจะไขว้สายใหม่นะครับนะสายนี้ก็เป็นสายที่ผมเคย ทำมานะครับ เล่นได้นะครับ มีผลงานนะครับ มีลูกก็มีผลงานนะครับ หลายคนก็เอาไป นะครับ ก็ มีผลงานกลับมานะครับ อันนี้เป็นเจ้าโอ่งครับ นะเจ้าโอ่งเป็นครูซ้อนนะครับนะเจ้าโอ่ง นะครับ นะแม่ก็เป็นแม่ชุดเรียกคำคูคำนะครับ ตอนนี้ไข่นะครับไข่อยู่สองใบนะครับกำลังกกไข่ นะครับนะก็ หนึ่งคู่นะครับ อันนี้คู่แรกนะครับ อันนี้คู่แรกนะครับ ก็มีอีก แล้วก็มีชุดเรียกคำคูคำนะครับ อันนี้เป็นแม่เรียกคำคูคำนะครับนะไก่โอ่งครับไอโอ่งเป็น สายอ่างนะครับ เป็นคู่อ่าง นะครับนะราคาก็อ่า ไม่แพงนะครับ ไม่แรงมากนะครับ ก็สามารถไป ผสมแล้วก็ ทำต่ออีกยาวๆได้เลยนะครับ เพราะว่า นกเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ นะเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว นะครับไข่ได้อีกยาวไกลนะครับ เพราะว่าตัวเมีย ผมเพิ่งจะไขว้นะครับ ชุด เรียกคำคูคำ นะครับ เป็นตัวเมียของ โนรีนะครับ เป็นตัวเมียของโนรีนะครับ ไข่มาแล้วนะครับ นะอันนี้ไม่ใช่ไข่ใบแรกนะครับนะน่าจะ สี่ห้าชุดได้นะครับพ่อแม่ ตัวนี้ แม่ตัวนี้นะครับ เห็นไข่ไหมครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับ อันนี้ไข่ของเขานะครับ อันนี้ก็กำลัง รักกัน ครับนี่ครับไข่สองใบ นะครับผม นะก็ราคา นะครับไม่ไม่แรงมากนะครับ เมื่อก่อนนี้ซื้อมาแพงนะครับนะนกดินนี่ซื้อมาแพงมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ราคาก็จะ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ นะครับ ราคาพอจับต้องได้นะครับ ผมให้คู่ไปเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวนี้ นะครับ ผมให้คู่ไปเลยนะครับนะวันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ นะอัปเดตล่าสุดของวันนี้ครับณวันนี้เลยนะครับนะ ก็มีอยู่แค่ห้าคู่นะครับ ที่ผมจะไขว้ออกนะครับ เอาออกนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ นก นะ ยังปกตินะครับอ้วนสมบูรณ์นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่า ผมจะ ใช้กรงตัวนี้ แล้วก็ผมจะ ไขว้สายใหม่นะครับ ผมจะเล่นสายใหม่ต่อนะครับนะใครที่อยากได้อยากผสมเล่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อคนอื่นบ่อยครั้งนะครับ ก็แล้วแต่อยู่ที่เราจะ พิจารณาตัวเองนะครับ ว่าเราชอบยังไงแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเราซื้อพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้ไปถึงก็ทำกรง ทำที่อยู่นะครับ แล้วก็บางดีๆนะครับ ก็สามารถขายได้นะครับ คู่ อ่าเกิดไข่มานะครับนะคู่เกิดเกิดมาเนี่ยคู่หนึ่งสองคู่นะครับขายได้ทุนขึ้นแล้ว นะครับถ้าจะว่าไปนะครับนะผมขายไม่แพงนะครับชุดนี้ขายไม่แพง นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับมีอยู่ ห้าชุดนะครับที่ผมจะเอาออกนะครับณ ตอนนี้ นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบก็มาคุยนะครับโทรมาคุยนะครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับห้า หนึ่ง ศูนย์ สามนะครับนะทีเด็ดนะครับนะคู่อ่างด้วย นะครับนี่ครับเป็นคู่อ่าง นะครับนะมีอยู่ห้าคู่นะครับผมมีอยู่ห้าคู่ นะใครชอบแบบไหนก็โทรมาถามนะครับสอบถามได้นะครับชุด คอกผสมนะครับพ่อแม่พันธุ์เลย นะครับนะไม่ต้องไปเทียบไม่ต้องไปอะไรไปถึงก็ปล่อยกรงผสมได้เลยนะครับแต่ ถ้าเกิดซื้อในเร็วๆนี้นะครับผมจะเอาไม่ไม่ได้ให้ไข่นะครับเพราะว่าจะเอาไข่ไปให้มือปืนทำงานนะครับถ้าให้ไปนะครับมันจะขาดการฟักนะครับมันก็ตายทิ้งเฉยๆนะครับโอเคครับถ้าใครชื่นชอบก็ติดต่อมาได้ครับ นะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สามนะครับเจ้าโอ่งครับ เปิดครับวันนี้สวัสดีครับ